สวัสดีครับผม อันนี้ก็เด็กๆนะ เจอทะเลแล้ว <laughs> จดจดจ้องจ้องลงดีไม่ลงดี <laughs> เจอทะเลฝนลงเม็ดนิดหน่อยนะครับผม อันนี้เป็น FC ปิดร้านตามหาลุงพลเลยครับ ถึ
<laughs> ตามหาลุงพล
งขั้นต้องปิดร้านตามหาลุงพลเลยครับ
ครับ
รู้ว่าลุงแอบมาที่นี่แล้วถึงขั้นปิดร้านเลยครับ
ใช่ฮะใช่ ใช่ปิดร้านเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปอีกวันก็ได้ค่ะถ้ายังไม่กลับพรุ่งนี้ปิดร้าน
<laughs> เปิดร้านอะไรครับอยู่ที่นั่น
ขายสังฆภัณฑ์ดอกไม้
อ๋อถึงขั้นปิดร้านเลยใช่ไหมครับมาตามหาเนี่ย <laughs> ดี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 ที่ตามเราไปไม่งั้นเราขึ้นเขาไปแล้ว
ครับผมครับ ครับผม
อันตรายเรายังไม่
<laughs> หงายท้องแล้ว
เคยไปเลยท่านเราบอกเฮ้ยเขาไปไหนน้องนะ
<laughs> ที่ไปก็จะจอดตรงข้างล่างนั่นแหละ
เขาเอา GPS เขาก็ไปได้
อ๋อ
ช่วงนี้เขาก็จะปิดมันช่วงโควิดแล้วนะมันไม่มี
เราไม่ดีตามเขาไปเราอันตราย ก่อนได้นั่ง
อ๋อ
ลูกค้า
ช้างก็มี
ครับผม
เมื่อก่อนว่า
น้ำตกอะไรก็สวยอยู่
ค่อยขี่ช้าง
อ๋อ
ที่นั้นอ่ะ
แต่มันก็แพงนะนั่งช้าง
มันจะแพง
อ๋อ
ชั่วโมงพันเอ้ยไม่ใช่ครึ่งชั่วโมง3,700ไปนั่ง
เออชั่วโมง1,700
โอ้ครับ
ก็แพงอยู่
นั่งช้างแพงแต่ไอ้ หน้าโบ๊ทที่เขาอยากนั่งไม่มีที่นี่ไม่มีค่ะไม่มีเกาะสมุยไม่ค่อยมี
ช่วงนี้เขาหยุด
เออ
นี่น่าจะมันหยุด
ไม่มีเรือพ่วงช่วงนี้ที่เหลือไม่มีแล้วพ่อมีเจ็ตสกีไม่มี
อ๋อ
เขามีแต่เกาะเขามีชอบมีพวก
ถ้าบอกไอ้บามานาบอสนี่ตรงไหนที่เอโน่
ฝั่งนู้นอันดามัน ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้น
เล่นน้ำไหม
ถนอม
เล่นน้ำไหม
มี
ไม่นะ
ถนอมแล้วขึ้นข้างแล้วก็เลี้ยวซ้าย
โอ้แล้วเราไปเล่นที่หน้าบ้านเราดีกว่าลูกเพราะว่าอันนี้ฝนมันตกเนาะ
ตายรถเท้าเวลาน้องเดิน
อ๋อจ้ะ
ที่นั้นหนูเล่นสากก่อน
จ้าไปเล่นน้ำสาก่อนลูก
ไม่อยากเล่นน้ำอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ย
เออ
แต่มันสนุกอยู่
ใช่ค่ะไอ้นั้นเขาตกปลาค่ะตกปลา นี่มีแต่หอยตัวเล็กๆที่เขาเอาดองน้ำปลา นั่นเลยถ้าไปเล่นที่นู่นนะคะได้
ครับ ไม่เอาต้องไปต้อง
ใช่ก็ไปเล่นน้ำที่โรงแรมดีกว่าแต่ถ้าอยากไป
โชว์เต้นโชว์ดิ
ไม่ถ่ายรูป
ของพี่พลอยเต้นโชว์ดิ
เออเขาถ่ายคนถ่าย
เต้นโชว์ไงเต้นโชว์ไง
ถ่ายรูป
โชว์แล้วโชว์แล้ว
ถ่ายรูปกลุ่มเลยหมดทุกคนก็ได้ค่ะถ่ายหมดทุกคนเลย ถ่ายทุกคนเลยก็ได้
โอ้โหโอ้โห
ถ่ายรูปโม
ให้ใครถ่ายให้นะ
ไม่ถ่าย
โยโย่ถ่ายรูปไปพี่หน่อย เก็บไปบ้างลูกเก็บไปบ้าง
เจอทับเก่งมากใส่ชุดสีส้มเหมือนเมื่อวานแล้ว
โยโย่รูปไปเก็บไปบ้างลูกเก็บไปบ้าง พี่อยากโทรศัพท์พี่โยโย่โทรศัพท์นี่ข้างนี้ข้างนี้
มาพี่หนึ่งถ่าย
ผมพา
นี่เข้ามา
ไม่เป็นไรอะเราฉีดยา3
ได้พี่ก็ได้
เข็มแล้ว
ครับ
แต่ลุงพลนะเราสงสัยไม่รู้ได้ฉีดยาไหม ลุงพลก็ไม่ผ่านได้เก่งมากเลยบนผ่านนะคะลุงพล
สั่งได้อ่ะแล้ว
ร้องด้วยร้องด้วย เราไม่อยากคิดถึงได้ไหน อุ้ยคนแรงนะน่ะ
ฝนลงเม็ดแรงแล้วป่ะ
เดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวเป็นหวัด
หน้าพลานเมื่อกี้จะพาเขาหน้าพลานแต่ถ้าเล่นน้ำมันคันค่ะ
รู้ไหมว่าฝนตกแล้ว รู้ไหมว่าจะกลับบ้านแล้ว <laughs> กูปรับกันเฮ้ยเดี๋ยวเราหายงอนกันแล้วเหรอ เดี๋ยว เขางอนผมเขาไม่มานั่งด้วยเลยอ่ะ เราหายงอนกันแล้วเหรอ ฮะ เอาเร็วเร็วน้องเชอ ต่อยท้องเลยเอาเร็ว เร็วเร็วมา เร็ว แรงแรงโอ้โหหมัดหนักเหมือนกันนะเนี่ยหมัดหนักเหมือนกันนะเนี่ยเอาไหม เอาไหมเอาเร็ว เอา โอ้หมัดหนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห <laughs> อย่าถอยหลังไปลูกเดี๋ยวตกน้ำ
เอาเบอร์เมย์วันเดียวก็ได้
เอาเบอร์ไปแล้วนะคะ สามไม่น่าเชื่อกกอกมาเจอกันได้ไงกับกอสมุย
<laughs>
ก็เหมือนกอไก่เหมือนกันเลยค่ะ
ครับ
โทรไปง้อเพื่อนเพื่อนเขาบอกว่าถ้าฝนไม่ตกเขาตามมาแล้วล่ะ
ต้นมะพร้าวนี่ก็ตั้งแต่สมัยเกาะ
ฝนก็ตก ฝนตกไม่ได้เล่นเลยฝนตกไม่ได้เล่นน้ำทะเลเลย
ไปเล่นที่สระ
อ๋อไปเล่นที่สระเนาะ ไปเล่นที่สระบ้านเราเนาะ ไปเล่นที่สระที่ที่พักนะลูกเนาะ อ๋อไอตัวแสบ
แล้วเมื่อไหร่จะถึงที่พักกันจะ
ฮะ
แล้วเมื่อไหร่จะถึงที่พัก
โอ้แต่
โอ้ยเหลือหลายอยู่ข้างหลัง มันพักทางจอดรถจอดได้ขึ้นมาได้
แม่ขอโทรศัพท์หน่อย
โอ้โหแซง แซงแซง ผม สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้กันนะครับสวัสดีครับ
ไม่หนาวมั้ลูก